ภูมิเขาไม่แข็งเหมือนคุณภูมิธรรมที่นั่งกินแต่ข้าว10 ปีได้ คุณเอาข้าวดีๆ 90% ใส่ไอ้ข้าวเน่า 10% ตลาดข้าวจะปั่นป่วนหมดเลยทีนี้ในประเทศ ถ้างั้นเราให้ทหารกินกันแล้วกัน ทหารไม่ใช่คนเลยครับ ขายไปแอฟริกา แอฟริกาเขาก็คนเหมือนเรานะครับ branding นี่สำคัญมาก คำว่าข้าวไทย ข้าวมะลิ ก็เราก็ถูกทำลายโดยนโยบายไอ้จำนำข้าวไปเยอะแล้ว ประเทศไทยก็หล่นจากการที่ได้เป็นเบอร์หนึ่งในการส่งออก บัดนี้ก็หล่นมาเป็นเบอร์3ยิ่งขายข้าวอย่างนี้ branding ยิ่งเจ๊งใหญ่ คุณเสียลูกค้ามาประเทศไทย ถ้าเราอวดดีเก็บข้าวไว้มหาศาล และไม่ส่งออก เพราะคิดว่าถ้าเราไม่ส่งราคามันจะขึ้น แต่ต่างประเทศเนี่ยเขารู้ว่าข้าวเนี่ย มันไม่ได้ในโลกนี้มันไม่ได้มีน้อยจริง แต่มันรู้มันอยู่ในโกดังของประเทศไทย และยิ่งออกมาเยอะแยะหมดภาพออกมาว่าเราเก็บข้าวในโกดังมากมายมหาศาลเขารู้ว่าวันหนึ่งข้าวนี้ก็ต้องออก supply ของข้าวเนี่ยมันไม่ได้หายไปเนื่องจากฝนแล้งหรือน้ำท่วม supply ของโลกไม่ได้หายไปในส่วนนี้ ยังไงวันหนึ่งก็ต้องออก ออกช้าออกเร็วมันก็ต้องออก และอีตอนที่มันออกราคามันก็จะลง เพราะฉะนั้นราคามันตอนนี้ มันก็จะไม่ขึ้น เพราะมันรู้ว่ายังไงไงก็ตามข้าวมันไม่ได้หาย พอเป็นอย่างนั้น คุณเสียลูกค้ามาประเทศไทย ผมเป็นประเทศที่ซื้อข้าว คุณดัดจริต คุณอยากเก็บข้าวไว้ก่อน ยังไม่อยากขาย จะขายก็ขายราคาแพง ตอนนั้นมาประกาศ เขาก็ไปซื้อเวียดนาม เขาก็ไปซื้ออินเดีย เขาก็ไปซื้อประเทศอื่น แล้วคุณคิดว่า เดิมเนี่ยเขาเคยซื้อประเทศไทย คุณทำมาค้าขายมันคุ้นชินกันอยู่ มันมีระบบที่ติดต่อประสานงาน นี่คุณไล่ลูกค้าไปติดต่อคุ้นชินกับเวียดนาม ไปคุ้นชินกับประเทศอื่น แล้วคุณจะมาร้องอะไรล่ะทีนี้ พอเขาเริ่มคุ้นชิน เวียดนามก็บอกลองข้าวของเขาไม่แพ้หอมมะลิ ไม่แพ้เสาให้ ไม่แพ้ของประเทศไทย อินเดียบอกโอ้ลองบัสมาติของเขาอะไรต่อมีอะไรก็ตาม พอลูกค้ามันเริ่มคุ้น มันได้ไปชิมตาอื่น branding ไทยก็ค่อยๆลดความสำคัญลง และยิ่งข้าวของคุณเก็บไว้ใส่โกดังยาว เก็บเป็นข้าวสาร คุณภาพข้าวก็เสื่อม คุณไม่มีทางเลยที่คุณจะสู้กับเขาได้ เพราะว่าคุณไปไล่ลูกค้าเขาไปหาอย่างอื่น และตัวคุณเองก็ทำคุณภาพให้ต่ำ เขาก็ไปแล้วก็ไปเลย ประเทศไทยก็หล่นจากการที่ได้เป็นเบอร์หนึ่งในการส่งออก บัดนี้ก็หล่นมาเป็นเบอร์3เรียบร้อย และคุณภาพข้าวนอกจากตกต่ำจากการเก็บแล้วเนี่ยก็ในเมื่อข้าวทุกเมล็ดเขาซื้อหมด และราคาสูง ก็หันมาปลูกข้าวที่คุณภาพไม่ดี และให้ได้ผลผลิตสูงๆ แล้วก็ขาย มันคุ้มกว่าสำหรับชาวนา เวลาที่รัฐบาลซื้อในราคาสูงกว่าตลาดทั่วไป ตลาดทั่วไปเขาซื้อราคานี้ คุณบอกคุณซื้อราคานี้ และไม่จำกัดจำนวน ไม่อั้น ซื้อข้าวทุกเมล็ดคุณยังจำได้ว่าเขาประกาศซื้อข้าวทุกเมล็ด ถ้าคุณเป็นชาวนาคุณจะทำไง คนที่ตั้งใจจะทำข้าวให้ได้คุณภาพดี ข้าวเนี่ยมันไม่ใช่สักแต่ว่าทำ มันจะต้องมีคุณภาพ คุณภาพ ในการหุงต้ม ความข้าวมียางหรือไม่มียาง กินแล้วมันอร่อย มันนุ่มหรือไม่นุ่ม มีความหอมหรือไม่ ก็ในเมื่อข้าวทุกเมล็ดเขาซื้อหมด และราคาสูง และข้าวถ้าคุณไปปลูกข้าวคุณภาพดี ผลผลิตต่อไร่จะต่ำกว่า และต้นทุนสูงกว่า ก็ฉะนั้นฉะไหนล่ะ เราจะไปปลูกข้าวคุณภาพดีให้มันทำไมล่ะ ในเมื่อรัฐเขาซื้อหมดทุกเมล็ด นี่คือความผิดพลาดเบื้องต้นอีกอันหนึ่ง มันเป็นกรรมของรัฐบาลเพื่อไทย ที่หนีวังวนไม่พ้น 10 ปีที่แล้ว ทำบาปไว้ โดยการไปซื้อข้าวในราคาสูงและเก็บไว้ในโกดังมากมาย หวังว่าราคาต่างประเทศจะขึ้น แต่พอคิดผิดราคาต่างประเทศก็ไม่ขึ้น 10 ปีผ่านมาระบายไปได้เยอะแล้วนะ แต่ยังเหลืออีกมหาศาล ถึงแม้ว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ระบายไปมากมาย เมื่อเหลืออีกมหาศาล คุณลองคิดดูข้าว 10 ปี ปกติข้าวเนี่ยเขาไม่เก็บกันเกิน 2 ปีหรอก ปีหนึ่งเนี่ยคุณภาพก็เริ่มจะมีปัญหา ยิ่งเก็บเป็นข้าวสาร คุณภาพก็จะยิ่งเสื่อมลง 1 สีจะเปลี่ยน 2 เป็นข้าวฟันหนู และเริ่มที่จะมีมอดเกิดขึ้น คุณเก็บยังไงก็ความชื้นมันก็จะเพิ่มขึ้นจากความชื้นในอากาศ เชื้อราก็อาจจะเกิดขึ้น และเชื้อรามันก็ปล่อยสารชื่ออะฟลาท็อกซิน และ ข้าวนี้จะต้องลม ยา ลมควันเพื่อทำลายมอดทำลายแมลง และลมเนี่ยอย่างน้อยเดือนละครั้ง เพราะฉะนั้น 10 ปีถ้าเดือนละครั้ง 120 ครั้ง โอ้คุณลมยา 120 ครั้ง ถามว่าข้าวอันนี้ยังจะเอามาขาย ถ้าคุณเอาไปขายในตลาด ผมคิดว่าประชาชนจะแตกตื่นเลยว่าเพราะข้าวสารเนี่ยมันปนได้ มันไปปนกับข้าวดีๆที่เพิ่งออกใหม่ คุณเอาข้าวดีๆ 90% ใส่ไอ้ข้าวเน่ามันไม่ใช่เน่าขนาดเละหรอกแต่เป็นข้าวที่ไม่ค่อยจะปลอดภัย 10% แค่นี้คนก็บอกว่าเขาก็จะแย่แล้ว เพราะเขาภูมิเขาไม่แข็งเหมือนคุณภูมิธรรมที่นั่งกินแต่ข้าว10 ปีได้ เขาคิดว่า 10% เขาก็ไม่เอาแล้ว ตลาดข้าวจะปั่นป่วนหมดเลยทีนี้ในประเทศ ถ้าคุณขายออกไปให้เอกชน แม้คุณจะบอกว่าส่งออกต่างประเทศ คุณจะรู้ได้ไงว่าข้าวเนี่ยมันจะไม่กลับมาหมุนเวียนในประเทศ เพราะคนที่ซื้อไป ถ้าราคาถูกกว่าก็มีโอกาสที่จะไปผสมปนเปื้อกับข้าวอื่นพอผสมเสร็จเรียบร้อยมันขายได้ราคาแพงขึ้นเขาก็ทำ อันนั้นก็ไม่มั่นใจ ขายไปแอฟริกา อย่าดูถูกนะครับว่าแอฟริกาเขาก็คนเหมือนเรานะครับ เราเองยังไม่อยากกิน แต่เราขายให้ลูกค้าของเราเพื่อเอาไปกิน คุณดูถูกคนตัวดำๆอย่างนั้นเหรอคุณดูถูกคนจนอย่างนั้นเหรอว่าเขากินได้ ชีวิตเขาไม่มีคุณค่าชีวิตของคนมันก็มีคุณค่าเหมือนเราถ้าเราคิดว่ามันเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยน่าจะปลอดภัยอย่าขายเลยครับแบบนั้น ทำลายชื่อเสียงเราเองด้วยในอนาคต ข้าวเราจะตกต่ำในอนาคตเพราะเขาไม่ไว้ใจแล้ว branding เราจะเสีย คุณรู้ไหมว่า branding เนี่ยสำคัญมากคำว่าข้าวไทยข้าวมะลิข้าวของประเทศไทยที่อ่อนนุ่ม เดี๋ยวนี้ก็เราก็ถูกทำลายโดยนโยบายไอ้จำนำข้าวไปเยอะแล้วยิ่งขายข้าวอย่างนี้ branding ยิ่งเจ๊งใหญ่ แล้วมันจะทำให้เราสูญเสียระยะยาว ถ้างั้นเราให้ทหารกินก็แล้วกัน ทหารไม่ใช่คนเลยครับ เรารักคนไทยแต่เฉพาะพวก white collar พวกแต่งตัวใส่สูทอยู่ที่ทำงานอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านไม่เป็นไรคนนิโกรผิวดำไม่เป็นไรทหารไม่เป็นไร ผมว่าคิดแบบนี้มันคิดแบบชนชั้น คิดแบบเหยียดผิวเหยียดชนชั้น ผมว่าไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ก็ออกมาแล้วว่าอย่าไปเสี่ยงเลย มันมีทางออกไปทำแอลกอฮอล์ คุณก็รู้แอลกอฮอล์เช็ดแผลแอลกอฮอล์ที่ฆ่าเชื้อโรคตอนสมัยโควิด คุณก็บอกว่าใช้แอลกอฮอล์ 70% ฆ่าเชื้อได้หมด อ้าวอย่างเงี้ย คุณทำแอลกอฮอล์เนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อได้ คุณไม่ทำ70คุณก็ทำ 95% ก็ได้ และเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมก็ได้ใช้ในวงการอื่นไม่ต้องเอาไม่ใช่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ก็ได้ทำเป็นแอลกอฮอล์ที่เอาไปทำอย่างอื่นได้ไม่ต้องกินผมว่าจะคุ้มในการรักษา branding รักษาชื่อเสียงในระยะยาวด้วย ก็มันคือปัญหาของ ผู้บริหารประเทศที่มาจากพรรคการเมืองพรรคเนี้ย ถ้าพูดกันตรงๆมักจะคิดอะไรเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้า แต่คนนักวิชาการเนี่ยเขาเป็นห่วงระยะยาวก็มีบางคนนะครับเขียนผมก็ได้อ่าน ว่า สื่อก็ดีนักวิชาการก็ดีก็ปล่อยๆเข้าไปก็แล้วกันเพราะว่าเขาจะขายได้อยู่แล้วก็ขายไปก็แล้วกัน เหมือนกับเราจะเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้าของเรา โดยที่ใครจะเป็นจะตายก็เรื่องของคุณคุณซื้อเองอ่ะคุณอยากซื้อนี่อ้าวผมก็ขายคุณจะไปกินไงก็ได้ แต่ไม่คิดผลประโยชน์ระยะยาว คิดได้ 200-300 ล้าน แต่ถ้าทำแอลกอฮอล์อาจจะได้น้อยลงบางส่วน มันไม่ได้เสียทั้งหมด ใช่ไหมครับก็ยัง กล่าวหาว่าไอ้คนที่ตั้งข้อสังเกตไปกีดขวางไปในทางการเมืองแต่ผมคิดว่าเขา ทำด้วยความหวังดีนะครับ และองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคทั้งหลาย ควรจะต้องตรวจสอบ เพราะข้าวเนี่ยมันผสมง่าย เขาจะอ้างว่าซื้อไปทำแอลกอฮอล์ก็ได้ซื้อไปทำอะไรก็ได้ แต่ข้าวมันหลุดมา เพราะต้นทุนมันต่ำกว่าข้าวใหม่และยิ่งปีนี้ข้าวในตลาดราคาสูงการผสมเนี่ยมันง่าย มันจูงใจให้คนอยากผสม เมื่อกี้ผมพูดว่าถ้าผสม 10% 10% อาจจะจับได้ผสม 7% ผสม 5% มันก็กำไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอันเนี้ยคุ้มครองผู้บริโภคจะต้องตรวจให้ดี ว่าจะผสมไม่ได้แล้วมันเหมือนกับเป็นสารพิษ ถ้าเข้าห้องแลบแล้วพบว่ามันสุ่มเสี่ยงมันมีพิษจริงเนี่ย ต้องถือว่าเป็นสินค้าที่ ห้ามบริโภค ต้องมีวิธีจัดการในเรื่องนี้ด้วย